พาชมรถเกี่ยวคูโบต้า DC หกแปด จี ปีห้าสามครับฝาครอบมีครบนะครับฝาครอบมีครบ ตอนนี้กำลังลองระบบครับ ลองระบบเครื่องเกียร์ปั๊มดี แท็กพอใช้ครับ ตอนนี้กำลังพาชมรถเกี่ยวคูโบต้า DC หกแปด จี ปีห้าสาม เครื่องเกียร์ปั๊มดีเลี่ยมพร้อมครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท สนใจโทร ศูนย์หกสอง สี่เก้าห้า ห้าเก้าห้าเจ็ด ครับ ศูนย์หกสอง สองห้าแปด สองห้าสองห้า เนี่ยฝาครอบด้านหน้าสองฝั่งตรงตัวนี้มีครบนะครับ ตอนนี้กำลังพาชมรถเกี่ยวคูโบต้า DC หกแปด จี ซื้อรถวันนี้ฟรีของแถมหกรายการครับ ฝาครอบมีครบนะครับสองชิ้นนี้ ตอนนี้กำลังพาชมรถเกี่ยวคูโบต้า DC หกแปด จี ครับ เราขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพ ท่อส่งข้าวยกขึ้นสวิงซ้ายขวาได้ปกติครับ ซื้อวันนี้ฟรีของแถมหกรายการ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนดีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดตั้งอยู่ที่ หกศูนย์แปด หมู่หนึ่ง บ้านวาปีตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ท่อส่งข้าวยกขึ้น สวิงซ้ายขวาได้ปกติครับ ปากคอเลต ท่านใดกำลังมองหารถใช้งานด่วนๆเลยครับเดี๋ยวไม่ทันการ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ซื้อรถวันนี้ฟรีของแถมหกรายการ รับซื้อขายและเปลี่ยนที่เทิร์น รถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกครับ ศูนย์หกสอง สี่เก้าห้า ห้าเก้าห้าเจ็ดครับ ศูนย์หกสอง สองห้าแปด สองห้าสองห้าครับ